ตำบักหุ่งนะจ้า พริกกระตำไปแล้วเนาะไม่ต้องใส่มันละกระเทียม ขี้เกียจไปหา แล้วก็ใส่ปลาร้านะคะ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้า ไม่ต้องใส่หลายดอกเดี๋ยวมันจะเค็มเนาะเอาบัวปลาร้ามันเค็มบ่เค็ม ปลาร้าแล้วก็ผงนัวนะคะ ผงนัวจ้าบ่ต้องใส่หลาย ทับพี่เดียวพอ น้ำมะนาวจ้า ในครัวฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วก็บักเขือเทศ หั่นไว้แล้วเนาะใส่หน่อยเดียวพอประหยัด มันแพงอยู่ ยั่วจ้า ขาดบ่ได้เด้อค่ะตำหุ่งเนาะ ทางมีดต้นต้นเจ้าของกินซุมือคือเก่า ใส่เส้นไปเลยค่ะเส้นมะละ <laughs> ข่อยก็ได้เส้นมะละกอ เส้นมะละกอลงไปแล้วยั่วนะคะ เสียงโคกกระดังดีดีพี่น้องเอ้ย บ่ได้หาแนวห้อง กินด้วยกันจ้า ในเวลาไปหับร้านแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดหยังบ่ทันแล้วอยู่ ข้าวเดียวเบิดมือเบิดมือเวลามันหยังมันไวคักแท้เนาะ ซิมเด้อค่ะ อือหือ ปลาอีกนิดนึง เข้มแล้วหลังบ่ทันเข้มบ่ทันถึงปานใด อืบ ต้องใส่เข้มมันถึงเนาะ แล้วก็มะนาว มะนาวอีกหน่อยหนึ่ง อืม อือให้เป็นมวยรส พอ ใส่จานเนาะค่ะเนาะ หวยทางนี้ดีกว่า เพื่อนๆจะได้เห็นด้วย หวยข้างหวย โอ้ยมันก็ตัดแสบแต่พี่น้องหอมห่วยห่วยอยู่ จัดจานเลยค่ะเด้อ นี่คือจานผักนะคะ ถาดผัก ใส่ไปน้ำกันเลยเนาะพี่น้อง มักบะละ ค่ะ เรียบร้อย เห็นแต่ผักกันละ ให้บอกกันมาหม่องเดียวกัน <laughs> พี่น้องเอ้ยจัดจานกับบ่นารับประทานเลย นะคะเนาะ เสร็จแล้วค่ะ แต่แสบเนี่ยพอพี่น้อง เรียบร้อย อย่าย่อยอย่ายาง กว่าจะได้กินนะคะ กว่าจะได้กินกว่าจะตำเสร็จ สิตำแล้วพี่น้องเอ้ย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วที่ท่านได้กินไปเดี๋ยวไปหาหลาน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ จากหน้าที่บ่นี่